แม่ที่มันร่วงนี่ช้างมันเข้ามาเมื่อคืนนี่ใช่ไหมพ่อสามตัวเลยนะเนี่ยมันมาสะบัดหางแน่นี่นี่แค่หางมันสะบัดนะเนี่ย
ขณะนี้คุณกำลังฟัง
เออผมก็ไม่รู้
เจ เอ็ม อี Club Radio
เออ แล้วมันเข้ามาตอนประมาณกี่โมงครับพ่อเมื่อคืนเนี่ยแต่รู้ว่าเข้ามาสามสามตัวแล้วก็กระสร้างอะไรแม่มันเอางวงมันเอางวงอะไรยังสะบัดเลยมันบอกครับเมื่อคืนช้างเข้ามาสามตัวแต่ดีดีดีต้นมะม่วงบ่พังมันเข้ามาเมื่อคืนเนี่ยเอามันอีกต้นหนึ่งทางผมแม่เพราะว่าถ้าบ่มาบ่เอาในมือนี่สร้างมาได้นี่เออเอาเลยเอาเอาขนยาวๆจักหน่อยแม่เออผมก็สิทายสร้างภาพจักหน่อยเก็บแม่ไปเป็นไปเบิ่งแม่เออโอ้ป้าตัวใหญ่ทอหนาแม่เลยนี่นี่แม่เอาใกล้ๆหนาแม่ดูป้า โอเคแม่ป้าไปเด็ดไอ้ต้นอีกมานะเอาเด็ดอีกเลยเด็ดเด็ดเออเด็ดเลยแม่เด็ดเลย
เด็ดเลย
เด็ดรอดครับเพราะว่า
อุ้ยมัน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 เด่นง่ายนะมันสะบัด
ไอ้หน่วยตามๆเด็ดไปเลยเพราะว่ามือนี่เดี๋ยวสร้างมันสิเขามาอีก
โอ้เอาจับเป็นพวง
เออปะโอเคแม่โอเคปะอ่ะผมสิเออพอละวิดีโอพอละครับอ่าแม่เก็บถ้าแม่โมเก็บมือนี่คืนนี่สร้างมากินเบิดแหละมือเนี่ยเอามันเข้ามา
มากิน
สร้างสาริกามันเข้ามาเมื่อคืนนี่เขาบอกมา
อ้าว
ไปไปต่อเออเออมา
นี่ไง
เออเอาเอาเอาหน่วยใหญ่เลยแม่มันจะไม่สีเฮียนี่เอาอ่ามีความสุขกันเหลือเกิน
แม่จะเอาวันไหน แม่จะบอกว่า
เออ
จะเอาลูกนี้ลูกนั้น
เอาเอาแม่ปลาเอาเสียหน่วยใดนี่เนี่ย
นั่นนั่นน่ะ
ปลาตัวอยู่ในวงหมักม่วงเลยเนาะ
ไม่ดูจับเยอะๆโอ้ย
อ่าเอาแม่ อ่าอ่าผมช่วยกันช่วยกันเออนี่ไงแม่เด็ดไอ้ลูกนั่นน่ะน่ะเห็นไหมลูกนี้เนี่ยเนี่ย
ให้แม่เป็นคนเด็ด
โอ้ยเออเก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วเนี่ยอายุแปดสิบแล้วเพิ่งมาเด็ดบักม่วงครั้งแรกป้าแต่ผมผมมีที่ดินแต่ก่อนเนาะอืมนะมานี่แหละแม่เด็ดนะถ้าแม่โบเด็ดมืออื่นผมย่านสร้างมันเข้ามา
มันจะเข้ามากิน
เออไปโอเคแม่เอาอีกแม่นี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 ่เอาไปโลดครับเอาไปโลดเอาตำๆไปโลดสูงสูงเอาไว้มันนี่แม่หน่วยนั่นน่ะมันสุกเลยนะบ่ทั้งหัวแม่น่ะมันมันสุกเลยเห็นบ่หน่วยนั่นน่ะเออหน่วยนั่นแหละเอา
มันมันแมงหรอ
เอาไป
หมดแล้ว นี่นี่
อันนี้ทางพุ่นเนี่ยแม่
แม่ลูกนี้ได้ไหมใหญ่
นั่นน่ะเออใช่ใช่ลูกอย่างนั้น
เออลูก มันต้องเก็บนี่แม่นี่
อ่า
แม่มาเอาหน่อยต้องดึงให้
เอาเลยเออ
ทำดึงให้แม่แม่แม่มาเก็บ
แม่เด็ดเลยโอเคครับ
นี่นี่ลูกนี้ แม่เอาลูกนี้เด้อ
ไป เอาเลยแม่ดึงเลยแม่
นี่นี่ลูกนี้นี่ ดึงให้เออ
อ่า ป้าตัวมันบักไงนึงนะ จะเป็นโลได้หน่วยเนี่ยนะแม่
ดึงให้
ดึงเลยดึงเลยเออมา
ดึง ตาติโถ
มาอ่ะผมขอถ่ายยังหน่อย
โอ้โห
อ่าเอาแค่นี้แหละแม่พอแล้วสร้างมันเอาต่ำๆสวนบ่เมื่อยเนาะแม่เนาะ
หมอมี
แม่หน่วยนี่เอาไว้เห็นหยังสะหน่วยนี่นะ
ลูกเล็กๆเนี่ยเหรอ
เออ เออเอาไว้เลย
เล็กๆมันก็
เอาไปลูกน้องบักนมมันกินน่ะ ไป
นี่นี่
เออมีความสุขเราแหละไป
มันเหนียวอยู่เนาะ
ครับ เออ
เออลูกนี้เฮ้ย
ไป
ไปเลย
ไป
ใช่จะเอาลงมาแม่เป็นคนดึง
ครับ เอาแม่ดึงเลยมือนี่มี
เพราะว่าต้นมัน
มือนี่มีทั้งแม่ยาย
อ่าเออ
แล้วก็แม่ส่วนตัว และแม่ตัวเองก็สามคนมีสามแม่เลยนะนี่ โอ้ยแม่ยาย
โอ้ทายยังในกล่อง
เออเมียกับห้องแม่ อืมไปเอา
ป้าติโถ
ครบ เอาเลยแม่เออ อ่าครบครับ ลูกสาวดึง แม่แม่ยายเป็นคนเก็บ <laughs> เอออ่ะว่าพอแล้วบ่
มาแล้วนะ มันสูงแล้วเราไม่ถ่าย
โอเค อ่าแม่เก็บเลยแม่อ่าโอ้โหแม่ยายดูดิเลี้ยงมะม่วงลูกสวยๆเขียวเสวย อ่าครับ อันนี้ก็แซ่บเด้อแม่เด้อเอาไปฝาก ลูกหลานเด้ออ่า
แกก็เอาไปด้วย
โอเค แม่ยายมีความสุขครับอืมเนี่ยนะนู่นนะ
ใหญ่เลย
เออคัดใหญ่ครับ คัดไปให้ลูกๆกิน